ถ้าเกิด ดูอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหน่อยแต่ว่าถ้าพอใส่มาแล้วมันก็โอเคครับคือมันไม่ถึงหนักขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่สบายสบาย
อืม แต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายเราคิดว่าเครื่องเพชรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกับเรายังไงหรือต้องเลือกยังไงให้มัน ในสไตล์เรา
ผมว่าในยุคปัจจุบันจริงๆอ่ะคือเราก็สามารถแต่งตัวได้แบบหลากหลายสไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างไข่มุกแบบนี้ของ Mikimoto แบบนี้เนี่ยคือเราก็สามารถใส่ได้แบบในหลายโอกาสถ้าเกิดว่าใหญ่ๆหน่อยแบบนี้หรือว่าอะไรก็จะสามารถใส่แบบไปงานได้แต่ว่าก็จะมีแบบว่าพวกeveryday look ที่เราสามารถใส่ได้เป็นแบบข้อมือก็ได้เป็นสร้อยคออะไรก็ได้ผมว่ามันก็คือในยุคนี้ผมว่ามันก็จะเติมเต็มแบบว่าลุคของเราให้มันดูแบบสมบูรณ์ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่เจมส์รู้มูลค่าใช่ไหมครับ
ไม่ครับน่าจะประมาณนั้นครับ
อย่างนี้ถ้าภรรยามาภรรยาจะชอบมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจครับอาจต้องถามเขาดู
แต่ถ้าเขาชอบขึ้นมา
ถ้าชอบขึ้นมาก็ครับก็ดีเลยเพราะว่าสวยงามดีครับ
เลย อ่า
แล้วพร้อมไหมอะ พร้อมเปย์ไหม
ครับ
แล้วพร้อมเปย์ไหมคะแบบ
อาจจะต้องตกลงกันสักแป๊บหนึ่งครับ
พี่เจมส์รู้สึกไงเวลาที่เราตอบไปหลายคนสับสนในคำตอบเราที่แบบว่าเรื่องเพียงแค่คิดเวลาแค่10 วิหลายคนรู้สึกว่าพี่เจมส์ปกป้องภรรยาเพราะว่ามันคือเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจะเรียกว่าไงดีครับคือถ้าใช้คือจริงๆผมก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาแหละแล้วเราก็พยายามลองพูดในอีกมุมหนึ่งว่า มันก็มีมุมนี้ด้วยนะที่อยากจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะประมาณนั้น
แล้วคุณโฟเขามี react ยังไงบ้างคะหลังจากแบบโดนทัวร์ลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ความที่แบบคนอ่านคนเห็นแค่ 10 วิแค่เนี้ย
อ่า
ผมว่าคือเอาจริงๆแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันนะครับแต่ว่าคือผมเห็นของเขาอะเขาก็แบบว่าเริ่มไปทำนู่นทำนี่หมายถึงว่าคือตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำอะมันก็เยอะแล้วมันก็ยุ่งอยู่อะไรเงี้ยครับเขาไม่แน่ใจว่าเขาก็อาจจะไม่ได้แบบไปโฟกัสเรื่องนี้เยอะอะไรเงี้ย
แต่หลายคนก็บอกว่าเหมือนแบบพอเกิดเรื่องขึ้นเขาก็ดูใช้โซเชียลน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
คนก็
พี่เจมส์รู้สึกยังไง
ก็อาจจะเป็นด้วยมั้งครับแต่ว่าในช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงที่แบบว่าคือยุ่งมากๆด้วยคือแบบทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาก็หนักแล้วผมก็แบบไปปิดกล้องไปอะไรก็หนักด้วยพอสมควรครับ
แล้วมันจะกลับมีกลับมาไลฟ์หน้าเคาน์เตอร์กันอีกไหมหลายคนรู้สึกว่าดีดี
ม
เหมือนนั่งีเถียงกันดีดีเหมือนอยู่
ครับ คือจริงๆอ่ะคือจริงๆมีคือคงมีอยู่แล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวก็คงได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นสดไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์ครับ
เออ
ใช่มันก็เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติ
แต่คนมาว่าเจมเป็นพ่อบ้านที่ไม่กล้า เถียง
<chuckles>
เป็นพ่อบ้านใจไม่กล้า
เออ
คือจริงๆไม่ค่อยกล้าเถียงแบบว่าต่อหน้าสาธารณชนครับแต่ว่า
อ่า
ครับ
แต่รับหลัง
ถ้าหลังกล้องนี่คือแบบ เฮ้ย
เอ้ย
อ่า
ไหนอ่ะไหนลองทำดิอ่ะตอนนี้อยู่หลังกล้องพี่อยากเห็น react
แบบเฮ้ย ครับไม่ประมาณนั้น
ก็คือพูดคำเดียวเขาหยุดเลย
ครับผม ใช่ผมพูด
แต่ก็ยังสุภาพนะเฮ้ยครับ
พูดคำเดียว
คือผมก็พูดแค่คำเดียวนะครับ
ว่า
เออ
ครับ
อ๋อครับครับนี่คือโอเคครับ
เดี๋ยว ครับโอเคครับเดี๋ยวเขาก็หยุดเลย
ไม่เพราะว่าพี่เกฟบอกว่าเราไม่ได้กลัวแต่เราแค่เกรงใจ
<laughs>
เห็นสัมภาษณ์พี่เกฟไปนั้นใช่ไหม
อ๋อยังไม่ได้ดูครับพี่เกครับเขาบอกอย่างนั้นนะครับ
เออใช่เขาบอกว่าเจมไม่ได้กลัว
เขาบอกว่าผมไม่ได้กลัวแต่ว่าผมแค่เกรงใจอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เกรงใจนิดหน่อยครับ
เออ
แต่ว่าคือเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่มุมตลกเนี้ยคือผมก็ดื้อพอสมควรครับดื้อพอสมควร ก็แบบว่าบางทีก็โหทวนลมแบบไม่สนอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ก็เถียงกันก็มีครับ
คือเราก็มี
สมมติถ้ามองขำๆก็คือมีทั้งเมียด้วยแล้วก็บางที โฮมก็ต้องเป็น
ในมุมหนึ่ง
เออเพราะว่าเด็กลูกดื้อ
ติดลูกดื้อเหรอครับ
เออ
โอ้โหก็เป็นชีวิตคู่แหละมันก็เป็นแบบเป็นปกติสไตล์ชีวิตคู่อะไรเงี้ยเออ
เออจนวันนั้นเคยคุยกับพี่แอนพี่แอนบอกว่าถ้าเจมส์กับโฟมอนุญาตให้ทำ
ครับ
ละครเขาก็จะทำเส้นทางรักของเราเพราะว่าเป็นซุปตากับเออ
อ๋อเพราะว่าดูแบบว่า
มีเรื่องราว
ดู มีคอนเทนต์ที่น่าทำเป็นละครได้อย่างเงี้ยครับ
เออ เออเราคิดมาว่าชีวิตเราที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาจนวันเนี้ย
สามารถเป็นละครได้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือถามว่าคอนเทนต์มันเยอะไหมคือมันก็คงเยอะแหละหมายถึงว่าในระยะทางของแต่ละคู่มันก็เยอะมากของผมก็เยอะแบบ
อ่า
เยอะเช่นกันแล้วก็ ก็ถามว่าจะถึงเป็นแบบเป็นละครได้เลยไหมก็
สมมตินะเออ
คือถ้าเกิดทำจริงๆก็ทำได้แหละแต่คนดูไหมไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าทำได้เพราะว่าคอนเทนต์แน่นอยู่
อ่ะถ้าสมมติ ถ้ามีใครอ่ะถ้าพี่แอนจะเอาไปทำจริงๆสะดวกไหมคะ
พี่แอน
ก็อาจจะต้อง
เพราะมันอาจจะต้องมีเรื่องแบบเรื่อง ราวหลังๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจต้องคุยราคาในเรื่องของบทประพันธ์ก่อน
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราต้องคุยราคากันนิดหนึ่งนะฮะ
เออเรามองเท่าไหร่เรามองเท่าไหร่เนี่ยสิบกว่าปีของเราเนี่ย
เดี๋ยวผมต้องไปนับคิวในการ research ก่อนนะฮะ
เออ
เพราะว่า research มันต้อง research ทั้งสองฝั่งใช่ไหมฮะแล้วก็รวมถึง
อ๋อ
research ของแบบว่าคนรอบข้างด้วยต้องอาจต้องเป็นนับคิวเพราะว่า
คือต้องจ่ายสองต่อหรือเปล่าให้เจมส์แล้วก็ให้โฟมด้วยเปล่า
ผมอาจต้องรับเป็นก้อนมาก่อนฮะแล้วเดี๋ยวผมจะกระจาย research ให้แล้วก็เดี๋ยวค่อย develop บทอีกทีหนึ่ง
เออแล้วถ้าพี่แอนเขาบอกว่าคนกันเองล่ะ
เออเรารับหรือ
ครับ
เจมส์ถ้าบอกเขาบอกคนกันเองล่ะเออ
เออเพราะว่าเขาก็ไปใส่ ซองให้เรานะ
เออเขาถ้าเขาบอกคนกันเองลดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดูให้เป็นพิเศษแล้วกันครับ
อืมแต่ยืนยันว่าก็ต้องมีการคุยเรื่อง
คือเราคัน
บัดเจ็ตก่อน
เราต้องคุยเรื่อง budget กันก่อนนะฮะ budget กันก่อน
เออคอนเทนต์ยังไม่ต้องพูดถึง
ใช่ใช่คือคอนเทนต์น่ะถ้าถามว่าในหัวตอนนี้ก็น่าสนุกดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวคุย budget กันก่อนครับ
เออ เออ
ถ้าเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องเค้กที่เขาทำให้วันนั้นน่ะได้มีโอกาสไปชิมยัง
ชิมแล้วชิมแล้วชิมแล้วครับ
เป็นไง <laughs> แล้วเราหัวเราะแปลกๆนะ
อร่อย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 
เออ
ทำไมเราไม่พูดคำว่าอร่อยก่อนหัวเราะ
ไม่ ไม่คือมันอร่อยอยู่แล้วแต่
เออ
เออ
ใจคือเขาลงไปแล้วก็ลงไปแล้วก็ลงไปแล้ว
เออ
แต่ว่าอร่อยครับอร่อย
อร่อยนะเอออ่ะ
อร่อยอร่อย
พี่เจมส์ขออนุญาตถามครั้งล่าสุดที่เราสัมภาษณ์เรื่องพี่โฟมไปมันมีหลายคนผิดโฟกัสคอมเมนต์บอกว่าหน้าเราดูสายตาดูเศร้าหน้าดูโทร
ครับ
เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจมส์จี
ครับ นอนน้อยมากครับผมขอโทษจริงๆผมพยายามแล้ว เรื่องนี้คุณโฟมเขาก็พูดกับผมบ่อยๆมากๆเลยครับบอกว่าแบบว่าทำตาให้มันแบบมันไม่ง่วงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาจะแบบด่าว่าแบบหน้าโทรมแบบว่าหน้าหมองหน้าแบบว่าตาอะไรเงี้ย
ถ้าเจมส์ดูผอมผอมลงด้วยนะ
เออ เออดูผอมอะไรเงี้ย
ผมนอนน้อยจริงๆครับหมายถึงว่า ผม เร่งปิดละครซึ่งปิดไปแล้วกับพี่เบลล่าเมื่อกี้นี้แล้วก็ผมมาเริ่มถ่ายหนังซึ่งมันเป็นถ่ายหนังที่แบบเป็นคิว night ค่อนข้างเยอะแล้วพอมันชนกองกันนะครับเรียกว่าวันหนึ่งอ่ะคือแทบไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ไม่ได้นอนเลยครับกลับไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ออกกองต่ออะไรเงี้ยครับเป็น
อ๋อ
คำว่าน้อยของพี่เจมส์กี่ชั่วโมง
ก็คือ
ประมาณวันละ3 ชั่วโมงเองครับหมายถึงว่าวันละ3 ชั่วโมงเอง
หลายคนก็เป็นห่วงว่าเป็นพ่อบ้านต้องถูพื้นขัดห้องน้ำล้างจานไม่เกี่ยวเลย
โอ้ยเราเป็นพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้ว
อ่า
เรื่องพวกนั้นน่ะใครทำนี่แบบเหรอนี่
แต่เราไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักใช่ไหมพี่เจมส์
เหรอดีครับอะไรนะ
เราไม่ได้ตั้งใจจะลดน้ำหนักใช่ไหมเกี่ยวกับ
มันไม่ใช่เกิดจากการเราลดน้ำหนัก
ไม่ได้ตั้งใจครับคือจริงๆอ่ะผมอ่ะตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวพอจบจาก แต่ว่าคือไอ้ช่วงที่เราเห็นหน้ากันวันนั้นอ่ะที่ผมไปโดนด่านะครับหมายถึงว่าในช่วง2 อาทิตย์นั้นอ่ะคือมันท้อจริงหมายถึงว่าชีวิตท้อมากครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย ผมว่ามันเป็นแค่ช่วงแหละแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยก็คือเดี๋ยวจะเริ่มมีเวลามากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวดูแลตัวเองมากขึ้นก็เดี๋ยวช่วยฝากติดตามความหล่อผมในขั้นตอนต่อไปด้วยครับ
อ๋อแสดงว่าหลังจากแต่งงานเสร็จก็ต้องทำงานต่อเลยแล้วมันไม่มีเวลาได้
จริงๆมันก่อนแต่งงานด้วยแหละหมายถึงว่าคือก่อนแต่งงานหมายถึงว่าก็ยังมีโปรเจกต์ที่ค้างอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอแต่งงานเสร็จก็มันก็ยังต่อเนื่องกันมาซึ่งมันก็ยังไม่จบสักทีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับเคลียร์หมด
แสดงว่าพอหลังจากที่มันปิดโปรเจกต์หมดแล้วก็จะเคลียร์แล้วก็จะไปฮันนีมูนไป
ฟิตหุ่น
ตอนนี้มีงานใหม่มาครับ
มี
<laughs> ไม่แต่ว่าก็มีเวลาแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวลองไปคุยกับเขาเลย
โอเค
ฝากบอกแฟนๆหน่อยที่เขาเป็นห่วงเขากลัว
เป็นห่วง
แต่ว่า
ว่าแบบเอ้ยทำไมเราแบบ
ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงนะครับแต่ว่าช่วงนั้นมันท้อมากจริงๆแต่ว่าผมพยายามแล้วนะฮะหมายถึงว่า
อันไหนไหนทำตาให้มันดูตื่นจะตื่นตื่น
เออ ทำให้ตื่นตื่นตื่นหน่อยตื่นตื่นหน่อย
เจมส์ตื่นยัง
คือ คือผมพยายามแล้วที่จะแบบว่าทำตาให้แบบว่าดูไม่เศร้าซึมนะฮะแบบเป็นแบบเศร้าซึมแบบเศร้าแบบเศร้าซึมใช่คือพยายามทำให้เป็นน้องไม่เศร้าซึมแล้วครับแต่ว่าคือมันอิดโรยจริงๆครับหมายถึงว่าคือกล้ามเนื้อมันไม่สามารถแบบว่ากระตุ้นขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
อันนี้เศร้าซึม อันนี้น้องเศร้าซึม
ยืนยันอย่าว่าแต่คอมเมนต์เลยภรรยายังคอมเมนต์เลย
ใช่ครับคือภรรยาผมคอมเมนต์ก่อนที่พี่ๆจะคอมเมนต์ให้ผมครับผมและคอมเมนต์ก็ค่อนข้างหนักหน่วงพอๆกับพี่ๆเลยครับผม
เออ ลองสักประโยคสิที่ไม่ต้องรุนแรงมาก
บอกว่า ไปทำงานไปทำดีๆอย่าทำตาง่วงอะไรเงี้ยครับ ทำตาง่วง